เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMork PhariT นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวกิจกรรมนะครับแล้วก็จะมาบอกกิจกรรมด้วยนะครับที่จะเข้ามาใหม่นะครับสำหรับใครที่อยากรู้นะครับผมดูคลิปนี้ให้จบนะครับทุกคนก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมของทางเซิร์ฟไทยกันก่อนเลยนะครับผมตัวแรกเลยนะครับ17
Okay.
เมษายนนะทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปรับของรางวัลกันนะครับตรงนี้ได้รับฟรีทุกคนนะครับก็อาจจะมี skin ปืนให้ด้วยนะครับผมตรงนี้เลยครับมี4 skin ปืนนะครับเป็น AK นะครับ XM8 แล้วก็มี SCAR ให้ด้วยนะครับก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับผมต่อไปเลยนะครับตรงนี้นะครับสามารถเลือกรับนะครับตัวละครได้แบบฟรีเช่นกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปเลือกนะครับทุกคนก็รีบๆเข้าไปเลือกกันนะครับเนาะตรงนี้อาจจะไม่มีฮายาโตะนะครับผมก็จะเป็นประมาณเฮ้ยมีด้วยนะทุกคนก็สำหรับใครที่อยากได้นะครับก็สามารถเข้าไปเลือกได้เลยนะครับสำหรับตัวละครนะครับผมประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับต่อไปเลยนะครับสะสมโทเค็นสงกรานต์นะครับเอาไว้แลกปืนฟรีนะครับทุกคนก็ที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่เนาะหรือว่าเล่นให้ครบตามจำนวนตรงนี้นะครับก็จะได้รับโทเค็นตรงนี้ไปแบบฟรีเลยนะครับผมต่อไปนะครับตรงนี้ก็เป็นโทเค็นของดวงอาทิตย์ก็แล้วกันนะครับผมเล่นให้ครบตามจำนวนนะทุกคนก็จะได้รับนะครับสามารถเอาไปแลกชุดได้แบบฟรีเช่นกันนะครับผมก็สามารถเอาไปแลกตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโทเค็นคล้ายๆกับโทเค็นมะม่วงเลยนะครับสามารถเอามาแลกชุดได้แบบฟรีๆเช่นกันนะครับตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าหาได้จากตรงไหนนะครับทุกคนก็สามารถไปลองดูได้นะครับสำหรับโทเค็นตรงนี้เนาะต่อไปนะครับกิจกรรมหลักๆนะครับผมสมบัติลับของวันอีสเตอร์เรากันนะครับตรงนี้ก็จะมีของแจกด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับสามารถเข้าไปดูได้เลยในตัวกิจกรรมนะครับผม
Okay.
ปลุกพลังไททันนะครับตรงนี้ก็เข้าไปดูได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นของไททันเนาะตรงนี้ก็เป็นท่องฝันซัมเมอร์เรากันนะครับจัดไอเทมเดินตามฝันนะครับตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ตรงนี้เขียนว่านะครับ4-11 เมษายนนะครับก็รีบๆเข้าไปสุ่มกันนะครับน่าจะเป็นตัวกิจกรรมเลยนะทุกคนมีดาบคาตานะให้ด้วยนะครับผม
Okay.
ตรงนี้ก็ยังไม่หมดเขตอีกเช่นกันนะครับสำหรับกิจกรรมของ S นะครับผมแลกเป็น skin ice wall นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นแรงโกเนาะก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับเพราะว่าช่วงตรงนี้ทุกคนน่าจะมีกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับกิจกรรมของเซิร์ฟต่างประเทศกันเลยนะครับว่ามีอะไรที่จะเข้ามาใหม่กันบ้างนะทุกคนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมตัวแรกเลยนะครับตรงนี้จะเป็นกล่องนะทุกคนให้ทุกคนสุ่มนะครับตรงนี้ก็จะมีทั้งชุดแล้วก็ skin ปืนถาวรด้วยนะครับมีหน้ากากให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของกล่องกันเลยนะครับว่าจะมีหน้าตาประมาณไหนนะครับผม ก็เซิร์ฟต่างประเทศนะครับกล่องละ30เพชรเท่านั้นเองนะครับทุกคนก็จะมีปืนลูกซองควงมาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีชุดเนาะตรงนี้น่าจะเป็นชุดของใครไม่รู้นะครับจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับถ้าไม่ TJ ก็ มายาลาบนะครับน่าจะประมาณนี้นะทุกคนก็กล่องละ30เพชรนะครับต้องรอให้กล่องตัวนี้เข้าไทยก่อนนะครับผม หน้ากากก็จะมีประมาณนี้นะครับตรงนี้ทุกคนน่าจะมีกันแล้วนะครับผม แล้วก็จะมีกระเป๋าให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับน่าจะเป็นกล่องศพหรือเปล่านะครับผม ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีท่าของนกตัวนี้ด้วยนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นดาบคาตานะของ S กันแล้วกันนะครับผมยังไม่แน่ใจนะครับ ว่าเข้าเซิร์ฟไทยหรือยังนะทุกคน ก็ถ้าใครดูนะครับก็สามารถพิมพ์มาบอกใต้คอมเมนต์ได้นะครับแต่ตรงนี้ผมยังไม่เห็นเนาะก็อาจจะเข้าไทยในเร็วๆนี้นะครับตอนนี้อาจจะเข้ามาแค่ ice wall เท่านั้นเองนะครับผม สำหรับกิจกรรมต่อไปเลยนะครับตรงนี้น่าจะเป็นชุดที่อาจจะเข้ามาใหม่อีกเช่นกันนะครับผม ก็จะเป็นสัตว์นะครับจะมีตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับน่าจะเป็นยีราฟเนาะก็ตามนี้เลยนะครับมีม้าลายด้วยนะทุกคนอาจจะเข้ามาในกิจกรรมรูปแบบไหนนะครับต้องติดตามกันต่อไปนะครับผม ชุดเต็มๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็เป็นคล้ายๆกับชุด กล่องลังเลยนะครับผมหรือว่าเป็นกล่องเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับโอเคครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับกิจกรรมที่ผมได้รีวิวให้กับทุกคนได้ทราบกันนะครับผมก็อดใจรอกันนิดนึงนะครับผมก็วันนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับท้ายคลิปก็อาจจะมีโค้ดแจกด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับเพิ่งจะกลับมาทำคลิปนะทุกคนก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับแล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
Just like the street lights lit this town. Like.